สวัสดีค่ะ มื้อนี้หมอยาสิพามาฮู้จักกับฝิ่นต้นพี่น้อง ฝิ่นต้นค่ะ เล่าประสบการณ์ให้ฟังเนาะ แต่หมอยาอายุยังได้ลูกใหม่เนาะพี่น้องเนาะ แม่เพิ่นก็หายาแม่ลูกอ่อนอยู่ไฟ เพิ่นก็เอาใบของฝิ่นต้นนี่พี่น้อง มาใส่หม้ออยู่กำเนาะพี่น้อง บำรุงแม่ลูกอ่อนอยู่กำเด้พี่น้อง นี่ เอาใบมันนัวๆ พี่น้อง ต้มใส่กับยาหัวใหญ่ หว่านหอมแดงเนาะพี่น้อง นมงัวนมนางนมสาวเนาะ สมุนไพรพวกนี้ แซ่บพี่น้อง นัว นี่ค่ะ นี่ค่ะ แต่ว่าหลายหม่องก็ใส่หลายอย่างเนาะพี่น้องเนาะ บาดนี้สิเว้าให้ฟังเนาะ สรรพคุณโดยทั่วไป นอกจากบำรุงแม่ลูกอ่อนหลังคลอดแล้ว ฝิ่นต้นนี่ ยางของฝิ่นเนาะ ยางของฝิ่นต้นพี่น้อง พี่น้องเคยเห็นนั่น โรคปากนกกระจาบบ่ บางคนเพิ่นก็สิเอิ้นว่าปากเป็นหีไก่เนาะพี่น้องเนาะ ปากนกกระจาบเพิ่นก็เอิ้นพี่น้อง เอายางมันเด้อพี่น้อง เด็ดก้านออกนี่พี่น้อง เด็ดก้านออกพี่น้อง นี่มันสิมียางพี่น้อง มันสิมียางออกมา ซึมออกมาเนาะพี่น้องเนาะ ปากนกกระจาบเพิ่นก็เอาไปแต้มเด้อพี่น้อง นั่นน่ะ เห็นบ่ ยางมันย้อยแล้ว นี่ นี่ ยางมันนั่น ยางมันย้อยพี่น้อง เอาไปแต้มแผลเด้อพี่น้องเด้อ เป็นแผลสด แผลเปื่อย แผลอักเสบนี่ เอาใส่แผลเด้อพี่น้อง แห้งเร็วเซาเร็วเด้อพี่น้อง นี่ค่ะ นี่ค่ะ ประโยชน์ของมันเนาะ นั่น ยางมันหยดลงมาพี่น้อง ทาแผล ทาหีไก่เนาะ ทาปากเป็นหีไก่ ปากเป็นนกกระจาบ เป็นปากนกกระจาบเนาะ เพิ่นว่ามันบ่เพียงพอกับสารอาหารประเภทวิตามินต่างๆ มันก็เฮ็ดให้เป็นแผลอยู่ริมปากเนาะพี่น้องเนาะ แผลในลิ้นในปากพี่น้อง ใช้ได้ทั้งเบิด แผลสด แผลเปื่อยตามร่างกายต่างๆ เนาะพี่น้อง ก็สิเอายางของฝิ่นต้นนี่พี่น้องใส่เด้อพี่น้องเด้อ นี่ค่ะ ขยายพันธุ์เด้อพี่น้อง ขยายพันธุ์ใส่เมล็ดพี่น้อง นี่ ใช้เมล็ดนี่ดอกพี่น้อง เห็นบ่ นี่ค่ะ ฝิ่นต้นพี่น้อง ปลูกเป็นไม้ประดับก็ได้เด้อพี่น้อง นี่ค่ะ ปลูกเป็นไม้ประดับ นี่ลักษณะของใบเนาะพี่น้องเนาะ สิเบิ่งให้เบิ่งชัดๆ เนาะ บางคนก็สิเหลียวเห็นแต่ว่าบ่รู้จักประโยชน์ใช้ มื้อนี้หมอยามาแนะนำประโยชน์ใช้ของฝิ่นต้นเนาะพี่น้องเนาะ ต้นไม้ต้นนี้ล่ะ มีประโยชน์หลายพี่น้อง ค่ะ ปลูกไว้เฮือนไว้ซาน หายาบ่ทกบ่ทัน เวลาเฮาจำเป็นเนาะ เอาใส่ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เอายางมันใส่เด้อ ใส่แผลเด้อพี่น้องเด้อ ต้มกินก็ได้พี่น้อง ปลูกเป็นไม้ประดับก็งามเด้อพี่น้อง ดอกงามๆ อันนี้ขนาดดอกยามแล้งเด้อพี่น้อง ดอกยามแล้งก็ยังงามพี่น้อง นี่ค่ะ ประโยชน์หรือการใช้เนาะค่ะเนาะ การใช้ต่างๆ ใช้ยาง ใช้ใบต้มพี่น้อง ปลูกก็ใช้เมล็ดพี่น้อง กะสวัสดีเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้กะหมอยากะมาแนะนำของดีๆ บ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะ อนุรักษ์เด้อพี่น้องเด้อ อนุรักษ์ไว้ รักษาไว้ ให้มันมีติดเฮือนติดซานติดบ้านติดซองเบิดซุคนเด้อพี่น้องเอ้ย เด้อพี่น้อง พี่น้องอยู่ดีมีแฮงเด้อ ซุคนซุคน